มาต่อกันด้วยโครงการดีๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนค่ะ กับโครงการ GPSC YOUNG Social Innovator นะคะ โดยกลุ่ม GPSC ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัด
พิษณุโลก
จะพาไปชมรอบๆหมู่บ้านกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลย
ชุมชนที่นี่เป็นชุมชนเกษตรกรรมทำกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ว ทุกปีหลังจากการเก็บเกี่ยว ก็จะมีเศษเส้นใยจากวัสดุเหลือทิ้งหลังจากการเก็บเกี่ยว เช่นพวกฟางข้าวเป็นจำนวนมาก
เราเนี่ยได้มาเห็นปัญหาของชาวบ้านนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีเศษเหลือทิ้งทางการเกษตรก็คือฟางข้าว ซึ่งถ้าสมมติว่าเราเอาไปทำลายไม่ว่าจะเป็นการเผาต่างๆเนี่ยก็จะก่อให้เกิดผลเสียต่อระบบนิเวศของเรา เราก็เลยอยากที่จะแก้ปัญหานี้ค่ะ โดยเราเนี่ยนำปัญหานี้นะคะ ไปปรึกษาเพื่อนๆแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนได้ให้การสนับสนุนนักเรียนโดยเฉพาะสิ่งที่นักเรียนต้องการที่จะช่วยเหลือสังคม เราได้ส่งครูไปอบรมกับ GPSC และได้กลับมาถ่ายทอดความรู้พัฒนาพวกเขา และสิ่งเหล่านี้เขาจะส่งมอบให้แก่คนอื่นต่อไป
หลังจากที่เราเขียนโครงการเสนอไปนะคะ เราก็ได้รับคัดเลือกค่ะ แล้วก็ได้ไปเข้าค่าย GPSC YOUNG Social Innovator ในซีซั่น2 ค่ะ เราก็ได้นำองค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้จากค่ายเนี่ยมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ต่อไปค่ะ
กลุ่ม GPSC เราได้จัดโครงการ Young Social Innovator นะครับซึ่งเรามีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยส่งแนวความคิดทางด้านช่วยเหลือสังคมพร้อมทั้งนวัตกรรมนะฮะที่จะเข้าไปช่วยเหลือสังคมสิ่งแวดล้อมในชุมชน ด้วยอาจารย์ที่ปรึกษานะครับผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญนะฮะมาให้ความรู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องทางด้าน Design Thinking นะฮะการคิดออกแบบอย่างเป็นระบบโดยเด็กเยาวชนกลุ่มนี้จะนำฟางข้าวหรือเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นกระดาษหรือทำเป็นถุงกระดาษขึ้นมากลุ่ม GPSC เนี่ยเรายังมีนโยบายในการจ้างงานนะครับเนื่องจากภาวะโควิดที่ผ่านมานะฮะโดยเราได้มาส่งเสริมให้ชุมชนในพื้นที่เนี่ยเข้ามาประกอบโดมนะฮะตากแห้งพลังงานแสงอาทิตย์ปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กๆเยาวชนในพื้นที่ที่ได้รับการคัดเลือกมาทำโครงการนี้เนี่ยเขาได้ถ่ายทอดให้กับทางพี่น้องชุมชนเพื่อพี่น้องชุมชนเนี่ยเขาจะได้นำองค์ความรู้เนี่ยไปทำการต่อยอดให้มันเกิดธุรกิจแล้วทุกวันนี้โครงการนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าเกิดประโยชน์ทางด้านเชิงพาณิชย์จริงครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ GPSC YOUNG Social Innovator มุ่งมั่นและผลักดันให้เกิดขึ้นตามวัตถุประสงค์หลักของโครงการ คือการผลักดันให้เยาวชนสามารถต่อยอดองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมออกสู่สังคม สามารถช่วยเหลือและแก้ปัญหาสังคมของตนเองได้อย่างยั่งยืน
GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต